หม้อของเราเนี่ยเราวิ่งเพื่ออะไรวิ่งเพื่อเก็บรายละเอียดงานนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยด้วยขอบของตัวฝ้าระแนงแล้วเนี่ยบางทีการเว้นระยะเนี่ยมันไม่เท่ากับระยะเหล็กนะครับ มันก็จะไม่ลงแผ่น ดังนั้นเรายิงมอบเพื่อเก็บงาน การทำงานเนี่ยมันจะต้องคิดช่างจะต้องช่วยกันวางแผนนะครับ ตั้งแต่การขึ้นโครงของโครงเหล็ก และการวางแปลและการทำไม้ระแนงให้มันตรงกัน และก็การเก็บงานของไม้ระแนงมาสังเกตตรงนี้ ตรงตัว L ตรงตัว L ไม่มีเสา เฮ้ยไม่มีเสา มันก็ต้องมีขาค้ำดิ มันต้องมีแขนค้ำแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวโทษนะฮะ ขออนุญาตเหยียบนะ ขออนุญาตเหยียบนะ มันก็ต้องมีแขนค้ำแบบนี้ ถูกไหมเพื่อนๆเห็นในงานผมไหมมีแขนค้ำถูกไหมแต่หลังนี้ไม่มีครับ ไม่มี เราใช้วิธีการยึดเกาะกับแผ่น precast ของตัวบ้านนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรธสอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน Perfect Park หลังนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ ต้องบอกว่านะครับ Perfect Park เนี่ยผมเคยถ่ายไปแล้ว 1 คลิปนะครับ ตอนนั้นพามาตรวจงานรอบบ้านนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าหลังนี้เนี่ยประกอบไปด้วยหลังคาหน้าบ้าน ปูกระเบื้องโรงรถหน้าบ้าน แล้วก็มีหลังคาข้างบ้าน ซึ่งหลังคาข้างบ้านเนี่ยจะประกอบด้วยฝั่งขวามือของผมก็คือเป็นโซนซักล้างนะครับ จะใช้แผ่นมินิโกสีชา และซ้ายมือก็จะเป็นที่นั่งเล่นเป็น terrace นั่งเล่นอยู่ข้างบ้านจะเป็นมินิโกสีขาวมุกนะครับ และหน้าบ้านนะครับก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนงทาสีฝ้าด้วยสีงาช้างนะครับ ซึ่งผมต้องบอกว่าหลังนี้นะครับผมจะแบ่งทั้งหมด 3 คลิปเลยนะครับ จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 คลิปเลยให้เพื่อนๆได้ดูแบบละเอียดเจาะลึกเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็งานออกมาเนี่ยโอเคหรือเปล่านะครับ และคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่1นะครับ ซึ่งผมจะพูดเกี่ยวกับหลังคาโรงรถหน้าบ้านนะครับ เป็นหลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนงสไตล์โมเดิร์นนะครับเมทัลชีทฝ้าระแนงสไตล์โมเดิร์นใช้เหล็ก XL นะครับเหล็กบนเหล็ก6คูณ2เหล็กข้างล่างเป็น4คูณ2นะครับจะสังเกตนะครับเดี๋ยวตากล้องซูมเลยครับเหล็กบนเนี่ยจะเป็นเหล็กขนาดใหญ่นะครับเหล็กข้างล่างจะเป็นเหล็กขนาดเล็กกว่านิดนึงนะครับก็คือ 4 นิ้ว จะสังเกตนะครับข้างล่างจะสังเกตจากสติกเกอร์สอแสงทองนะครับ จะเป็นเหล็กขนาด4คูณ2และข้างบนเนี่ยจะเป็นขนาด 6 นิ้วคูณ 2 นิ้วนะครับจะสังเกตว่าจะทำเป็นบางใบซ้อนกัน 2 ชั้นนะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนเพื่อนดูนะครับ ตอนนี้ผมมาถ่ายเวลาประมาณ เที่ยงครึ่งนะครับ เที่ยง 27 นาทีนะครับ แดดลงกลางหัวเลยนะครับ ต้องบอกว่าหลังคาเนี่ยก็ มีประสิทธิภาพนะครับในการบังแดดได้พอสมควรนะครับ จะสังเกตว่าเป็นตัว L ถ้าตัว L เนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับแดดจะส่องเข้าไปในตัวบ้าน แต่หลังเนี้ยผมคำนวณองศาแล้ว แล้วก็คำนวณความสูงแล้วนะครับ ก็คือจะสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับ ตัว L ก็ไม่โดนฝนสาดและก็ไม่โดนแดดส่องเข้าไปในตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราดูภาพรวมกันนะครับ ตามมาครับ ตอนนี้ผมจะพามาดูฝ้าแล้วกันนะครับ ฝ้าเนี่ยจะเห็นด้วยตาเปล่าเลย อันนี้เป็นสีงาช้างนะครับ สีงาช้างต้องบอกว่าหายากมากๆ ร้านทั่วไปไม่มีขาย อันนี้ก็คือต้องไปร้านพิเศษของ TOA เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าสีทาฝ้าเนี่ยถามว่าทำไมผมทาเนียนจังทำไมไม่มีแบบกระดำกระด่างเลย อันนี้เป็นสีสูตรพิเศษของสอแสงทองนะครับ ซึ่งขออุบไว้นะครับเป็นความลับอ่ะมาต่อสังเกตนะเพื่อนนะ เราเนี่ยยิงฝ้าเนี่ยเป็นในทิศทางเดียวกัน การแบ่ง center ของฝ้าเนี่ยเราก็แบ่งให้ balance กัน จะสังเกตนะ ขวาซ้ายเนี่ยพอมาจบกันตรงกลาง ตรงกลางก็จะมีมอบวิ่งกลางปึ๊บเลย ตรงกลางจะมีมอบวิ่งกลางเลยนะครับ จะสังเกตซ้ายขวาจะเท่ากันเลยนะครับ แล้วก็หน้าหลังก็จะเท่ากัน ก็จะมีมอบวิ่งกลางเหมือนกัน มอบของเราเนี่ยเราวิ่งเพื่ออะไร วิ่งเพื่อเก็บรายละเอียดงานนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยด้วยขอบของตัวฝ้าระแนงแล้วเนี่ยบางทีการเว้นระยะเนี่ยมันไม่เท่ากับระยะเหล็กนะครับ มันก็จะไม่ลงแผ่น ดังนั้นเรายิงมอบเพื่อเก็บงาน จะสังเกตนะ พอเรายิงมอบเสร็จแผ่นทุกแผ่นเนี่ยจะลงล็อกตรงกันเป๊ะๆเลยเนี่ย อันเนี้ยเต็ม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 ไล่ไปถึงจุดสุดนู้นเลย ก็เต็มก็สวย นะครับ จะไม่มีแผ่นไหนเบี้ยวๆบูดๆเฉียงๆไม่มีเลยนะฮะเพราะเรายิงมอบให้นะครับ ยิงมอบให้เรียบร้อยเนาะอันนี้ก็ตีกรอบรอบเลยเพื่อนๆตีกรอบรอบเลยฝ้าเรายิงชิดกันหมดนะครับ จะเป็นร่องร่องขีดๆเนี่ยก็คือร่องของ ไม้ระแนงหน้าสามตัดขอบมันก็จะมีร่องของมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆลองดู เดี๋ยวตากล้องโพสไปถึงตรงนี้ด้วยเลย ตรงตัว L ด้วยจะสังเกตนะว่าฝ้าตรงตัว L กับตรงโรงรถเนี่ยมันต่อกันเลยเห็นนะ มันจะไม่แบบขยักเลยนะ มันจะต่อกันเป็นแผ่นเดียวกันเลยนะเพื่อนดูเห็นไหมเป็นแผ่นเดียวกันเลย นะสวยเลยอ่ะ นะโอ้เดี๋ยวมันต่อเลยนะเพื่อนนะครับต่อเลย ครับ ดังนั้นเนี่ย ต้องบอกตรงว่า มันจะต้องคิดนะฮะคือการทำงานเนี่ยมันจะต้องคิดช่างจะต้องช่วยกันวางแผนนะครับ ตั้งแต่การขึ้นโครงของโครงเหล็ก และการวางแปลและการทำไม้ระแนงให้มันตรงกัน และก็การเก็บงานของไม้ระแนงนะครับ ถ้า ถ้าไม่มีความชำนาญนะผมบอกให้เลยว่าทำค่อนข้างยากนะครับ เนาะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะฝ้าเรียบร้อยทีนี้ข้างบนฝ้ามีอะไรข้างบนฝ้าผมซ่อนรางน้ำไว้นะครับรางน้ำจะอยู่ตรงนี้นี่อันนี้คือท่อรางน้ำนะ ท่อรางน้ำก็ใช้ขนาดใหญ่ ทาสีดำด้านเนี่ยกลมกลืนกับเหล็กเลยเห็นไหมอันนี้คือเสาแผงนะเสาแผง1 2 3 4 5รางน้ำ6สังเกตรางน้ำทาบมากับหน้าเหล็กเลยลงมาระยะพอดีเป๊ะเลยนะครับ รางน้ำจะซ่อนอยู่ข้างบนฝ้า ใครเคยดูคลิปผมนี่รางน้ำจะซ่อนอยู่บนฝ้าเป็นรางน้ำสแตนเลสเลยวิ่งยาวเลยปึ๊บวิ่งยาวเลย วิ่งยาวมานี่เลยนี่นะครับซึ่งรางน้ำเนี่ยจะ slope ไปฝั่งนู้นนะครับรางน้ำจะ slope ไปฝั่งนู้นโอเคตรงนี้เคลียร์นะครับตรงนี้เคลียร์นะเดี๋ยวเราดูตัว L ครับตัว L สังเกตนะฝ้าผมจบตรงตัว L เนี่ย ตัดเป็น45องศา นะครับถ้าใครเคยดูรายละเอียดเล็กๆอ่ะมาซูมเลยครับ นี่ตรงนี้เลย45องศาเห็นไหมฮะ นะครับถ้ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะถ้าเพื่อนๆใส่ใจนะครับเพื่อนๆก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับพอสมควรนะครับ เนาะโอเคนะฮะต่อมาตรงนี้นะครับตรงมาเลยตรงนี้ปั๊บเสร็จ นะครับตรงนี้ก็เป็นตัว L ซึ่งที่ผมบอกว่าข้างบนฝ้าเนี่ยก็จะมีท่อรางน้ำท่อรางน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับรางน้ำสเตนเลสก็จะฝังอยู่ข้างบนนะครับ จะฝังอยู่ข้างบนนี้เลย นะครับแล้วก็ปล่อยออกทางนี้แนบกับตัวบ้านมาเลยตรงนี้ก็ใช้สีดำด้านมันก็จะกลมกลืนกับเหมือนกับคล้ายๆเหล็ก นะครับอาจจะเป็นคล้ายๆกับเหล็กกองแต่ไม่ใช่มันคือท่อ PVC นะครับเป็นท่อระบายรางน้ำแนบลงมาก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับโอเคเนาะเมื่อกี้พูดถึงเสานะครับเสาหลังนี้ผมใช้เสาแผงขนาด 4x2 ซึ่งเป็นขนาดใหญ่เพื่อน นี่ขนาด4ฝ่ามือผมก็จะเต็มเลยจำไว้เลยนะขนาด4อันนี้คือ4นิ้วนะครับฝั่งนี้คือ4นิ้วส่วนฝั่งนี้2นิ้ว2นิ้วผมใช้2นิ้วให้ดู นี่คือ2นิ้วนะครับ2นิ้วเนาะ4x2 ซึ่งเป็นเหล็กใหญ่เป็นแผง5ต้นเรียงติดกันนะครับถ้าส่วนมากเป็นบ้านเดี่ยวผมก็จะใส่แบบนี้มันจะดูเต็มดูแน่นดูแข็งแรงนะครับฝั่งนู้นก็เช่นกันนะครับเป็นเสาแผง จะสังเกตนะข้างหน้าตัวบ้านซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นเสาแผง2อันนะครับอันนี้คือเสาแผง นะครับขนาด4x2 5ต้นเหมือนกันหันกลับหลังมาปั๊บตรงนี้เป็นเสาเดี่ยว ส่วนมากนะครับผมบอกเลยว่าข้างหลังเนี่ยอย่าไปใช้เสาแผงเลยมันเกะกะแล้วก็สิ้นเปลืองเสาเดี่ยวผมใส่ 4x4 นะ 4x4 เลยนะครับ2ต้นเนี่ยฝั่งนู้นด้วย นะครับใช้2ต้นเลย 4x4 แข็งแรงนะครับตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านย้ำเลยนะตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านนะครับไม่ทรุดแน่นอนมาสังเกตตรงนี้ตรงตัว L ตรงตัว L ไม่มีเสาเฮ้ยไม่มีเสามันก็ต้องมีขาค้ำดิมันต้องมีแขนค้ำแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวโทษนะฮะ ขออนุญาตเหยียบนะขออนุญาตเหยียบนะ มันก็ต้องมีแขนค้ำแบบนี้ถูกไหมเพื่อนๆเห็นในงานผมไหมมีแขนค้ำ ถูกไหม แต่หลังนี้ไม่มีครับไม่มีเราใช้วิธีการยึดเกาะกับแผ่น precast ของตัวบ้านนะครับเราใช้การยึดเกาะโดยที่เจ้าของบ้านบอกว่าไม่อยากได้แขนค้ำอันนี้แล้วแต่ความชอบนะส่วนตัวผมว่าแขนค้ำเนี่ยดูสวยงาม แต่เจ้าของบ้านบอกไม่ชอบมันดูเกะกะ อันนี้แล้วแต่ความชอบไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ถ้าความแข็งแรงถ้ามีแขนค้ำก็จะแข็งแรงเพิ่มขึ้นแต่ถ้าแบบนี้ทำยังไงให้มันแข็งแรงล่ะอันนี้คือโจทย์ที่ผมเอาไปแก้นะครับก็คือเจ้าของบ้านให้โจทย์มาว่าถ้าไม่มีแขนค้ำจะทำได้ไหมครับคุณโบ๊ททำได้ครับผมทำการยึดหูช้างเนี่ยรอบเลยระยะห่างระหว่างหูช้าง40เซน40เซนหูช้างคืออะไร เพื่อนๆไม่รู้จักหูช้างลองไป search ใน Google นะหูช้าง จะเป็น ช้างแล้วมีหู <laughs> ไม่ใช่หูช้างเขาจะเอาไว้ยึดกับเหล็กนะครับสมมติว่าเราเชื่อมกับเหล็กสมมติว่าเราเชื่อมตรงไหนดีหูช้าง คล้ายๆเพจก็ได้เอาว่าเพจก็ได้เพจหรือหูช้างเนี่ยเราเชื่อมกับเหล็กแล้วเราก็เจาะตะปูนะครับ ทุกทีครับเจาะสว่านเข้าไปใน precast แล้วก็ฝังพุกเหล็กเข้าไปพุกเหล็กเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่าพุกพลาสติกพอฝังพุกเหล็กเสร็จแล้วเราก็เอาน็อตเนี่ยขันพุกเหล็กให้ยึดกับแผ่น precast ข้างบนแล้วก็แผ่น precast ข้างๆนะครับได้แข็งแรงแน่นอน ช่างผมเนี่ยปีนขึ้นไปมุงแผ่นขึ้นไปยืนขย่มขย่มขย่มยังไม่พังเลยนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวมีปัญหาผมรับประกันตรงนี้แข็งแรงจบ ต่อมาใส่ไฟไฟอันนี้ใช้ไฟ3 step แต่เป็นสีขาวนะครับไฟ3 step เปิด ขอบนอกเปิดไกลเปิดตรงกลางแล้วก็เปิดนอกกับกลางรวมกันไฟ3 step กี่ชุด แนะนำเลยนะหน้าบ้านปกติเนี่ยตรง terrace ตรงนี้อย่างน้อยๆต้องมี3ก็จะเป็น1 2ตรงนี้3นะครับจำไว้เลยนะตรงตัว L เนี่ยแนะนำว่าห้ามต่ำกว่า2ถ้า3ได้ยิ่งดีมันจะลงตัวพอดี1 2 3แล้วตรงโรงรถอ่ะจำไว้เลยอย่างน้อยๆต้องมี4อย่าไปใส่2เชื่อผมใส่ให้มันเต็มเวลาท่านทำออกมาแล้วเนี่ยจะไม่รู้สึกว่าเสียใจรู้งี้ ไม่น่าเลยน่าจะเอา4ผมเชื่อนะมีหลายคนเนี่ยโทรมาบอกผมว่าคุณโบ๊ทเปลี่ยนเป็น4ได้ไหม เอาเป็น4ตั้งแต่ต้นเลยเชื่อผมไม่แพงหรอกอยู่กับคุณไปเนี่ย10-20 ปีลงทุนไปเลยอ่ะลองโพสต์หน่อยครับสี่ดวงเป็นยังไง นี่เลย1 2 3 4นะตรงโรงรถเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมี4นะผมบอกแล้วนะแล้วก็ตรง terrace นะครับตรงตัว L อย่างน้อยๆต้องมี3หลังนี้ใช้หมด7ดวงนี่นะครับเอาว่าหลังคาก็ฝากไว้ประมาณนี้ แล้วถ้าเป็นงานหลังคาถ้าอยากปูกระเบื้องโรงรถก็ได้นี่อันนี้ก็เราก็รับปูเหมือนกัน ลายสวยเลยนะครับยาแนวต่อยาแนวเลยนะครับ ทำได้เลยนะครับยาแนวต่อยาแนวสวยงาม เนาะอันนี้สอแสงทองก็ปูให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูงานข้างๆกันฉลับนิดนึงเผื่อใครอยากดูคลิปที่2และคลิปที่3ตามมาครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นงานโซนซักล้างนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเราก็ลงเสาเข็มแบบปูพรมนะครับ แล้วก็ทำการเทพื้นโดยใช้เหล็ก9แอดที่15 เซนแล้วก็เทพื้นทำหลังคาเป็นมินิโกสีชานะครับ สีชาอ่ะมาดูแป๊บนึงรีบมาดูครับ นี่เลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นระแนงบางตานะครับ ตรงนี้ตากผ้าซักผ้าได้นะครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นโซนนั่งเล่นตามมาครับ ตรงนี้ เป็น มานั่งหน้าบ้านชิวๆดีดกีตาร์ร้องเพลงจิบกาแฟ นะครับ อันนี้สอแสงทองก็ทำอ่ะมาข้างๆนี้ครับตามมา นี่นะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ เป็นแผ่นต้องบอกว่าเป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นนะครับ ซ่อนแผ่นใช้แผ่นมินิโกสีขาวมุก แล้วก็มี terrace ยื่นออกมา พร้อมกับมานั่ง ชิวๆอีก นี่ชิวๆโอเคนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าใครอยากดูคลิป 2 คลิป 3 นะครับ ตามมาดูได้เลยสำหรับวันนี้สอแสงทองต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนที่ 2 และตอนที่ 3สำหรับหมู่บ้านนี้ Perfect Park แจ้งวัฒนะ 2 และพบกัน สวัสดีครับ